คือภูมิ เอ้าแม่งระเบิดโอ้ย เฮีย เฮ้ยพกหลังมึงพกหลังมึง
เนี่ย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 
พกหลังมึงหลังมึง
โอ้โหโอ้
โอ้แม่ง ไหลมานั่นนะ เฮ้ยเฮ้ย
โห
แม่ง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ พกไอ้เหี้ยรถไฟโอ้
โอ้
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย
ไปไงต่อไปไงต่อวะ
พกไอ้เหี้ยพก
โอ้
โอ้ยแม่งเลี้ยวตามด้วยแม่ง
รถไฟรถไฟ
แม่งเลี้ยวตามด้วย
รถไฟชนรถไฟ
มันรถไฟนอกรางนี่หว่า
โอ้โห
เฮ้ยพกโดนระเบิดไอ้เหี้ยโดยอิโมจิ แลบลิ้นเป็นเงินคือเหี้ยอะไร
โอ
เอาล้มเอา
้ โซโซ speedrun โซ speedrun โซ
ซิ่งซิ่ง ไม่มีเกียร์ไม่มีเครื่องก็ซิ่งได้ โอ้ยแม่งระเบิดด้วย
อ๋ออะไรอ่ะ โอ้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแฟส
ใช่ แดงแจ๊ด
เอา
โอ้ยตกโอ้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ระวังระเบิดพวกระวังใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่โซ
เอาเฮียนะแม่งโอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เป็นควยอะไรสัตว์
กูกำลังมองหลังเลยเนี่ยเสียงเหี้ยนี่ทำกูตกใจเหี้ย รักเลย
แม่งตกใจรถไฟเฉยทำไมมันหมุนมัน หนังเจมส์บอนด์
เอา
เอาไอ้เหี้ยกวนส้นตีน มันไม่เลี้ยวว่ะ
โอ้
เฮ้ยโอ้ ตายเลยเหี้ย
ต่อ
ระเบิดพวกระเบิด
โอ้
โอ้ยผู้ก่อการร้ายอิสราเอล
แบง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 
คนอิสลามทำระเบิดมั้ยนี่ อันล้อบอกทำ
โสระเบิดโสโสระเบิด
อ้าว เฮ้ยคนระเบิด ชิ้นส่วนนี่กระเด็นกระดอน
นิ่งเลย
โอ้ยอย่าดันกู แม่ง โอ้ยแม่งมีไม้หักด้วย <laughs> เกมแม่งไม่ธรรมดาวะว่าเราต้องใส่สมองเล่นสักนิดนึง
อยากจะบอกว่าไม่มี ไหนเจมส์บอนด์พูดไงวะ
นั่นคือเจมส์ บอนด์
ทำไมเขาบอกว่าชื่อเจมส์บอนด์ไม่ได้ทำไมต้องเจมส์บอนด์นะ
มันจะเชยไง
อ๋อไหนลองพูดชื่อมันดูดิ
กู ที่อะไรสัก กูคือ โส ดก กูคือภูมิ เอ้าแม่งระเบิดโอ้ย เฮีย โอ้ย
อยู่เที่ยวใน
สำลักหี โอ้ยลืมเปิดไฟสาย เดี๋ยวมองไม่เห็นหี โอ้ยหีระเบิด
โอ้ระเบิด โอ้ระเบิด ระเบิด
โอ้ โอ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วไอ้สัส หวยเอ้ย แม่งกูพลาดท่าให้เกมควยนี่อีกแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย
โอ้โห
ตกใจเหี้ยอะไรแม่ง มันหักนั่นกูตกอีกแล้ว หวย
มึงเอาเหี้ยอะไรมา
แม่ง แม่ง ไอ้เหี้ย
ถามจริง
แม่ง
ถามจริง
แม่งเกมแค่นี้
ใครตกก็โง่ไอ้เหี้ย
เออ
อันนี้จริงใช่ไหมโต
ใช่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 
โตเดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูไปก่อน
ทำ เคไปก่อน ไอ้เหี้ยมีการโอ้ยนั่นไง เฮ้ยสับรางสับราง สับราง
ไหนสับดิสับดิสับดิ
หายแล้ว
เดี๋ยวมันต่อย
ทางไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
อื้อหือ
เฮียลูกกูลนกูลนพกกูลน
อื้อ
กูลนไอ้เฮียไอ้เฮียเฮียเฮีย
หือ โหสับนี้
ไปละ ชิบหายแล้วโฟกโฟกโฟกเฮียเฮียตายตายแล้วตายแน่ตายแน่โฟก
โหไม่สับดี ละเอียดยังละเอียดยัง
โอ้ ยไปแล้วไปแล้วละเอียดละทำเป็นลาบได้ละ โอ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย คือโลกพกเจ้าโลกด้วยจรวด มีอุกกาบาตเนี่ย <coughs> ท้องฟ้าจำลองไหมเนี่ย
101ตัวตรงนี้
ธวัชบุรี
โอ้โห
เฮ้ย ตกจริงไอ้เหี้ยของจริงแล้วไอ้นั่นมายังไงวะแม็กตกจริงไอ้เหี้ย ไปหมอโฟกเลย หมอโฟกจัด ไอ้เหี้ยกูตาย
ถามจริง